หวังว่าพวกเรา คงเข้าใจในหลักปฏิบัติซึ่งศึกษากันมาช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะเห็นกันหลายคน แต่บางคนก็ไม่กล้าตัดสินใจ กล้ากล้ากลัวกลัว บางทีก็กลัวตายพอถึงจุดหนึ่งมัน จะตายให้ได้นะ อึดอัดแน่นแล้วก็ รู้สึกว่าจะตัดสินใจทีไรแต่ใจมันวิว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 ใจจะขาดให้ได้ ยังจำครูบาอาจารย์ท่านพูดให้ฟังเสมอว่า ธรรมะมันอยู่ฟากตายท่านบอกว่างั้น ถ้ามัน เราศึกษาดูแล้วเห็นแล้วมั่นใจจริงๆความคิดมันหยุด จะต้องหยุดความคิดให้มันได้ซะก่อน ก็ หายใจเวลึกก็เห็นมันมาแล้วก็ดูดูมันจะหยุดทันทีแล้วก็แค่ดูมันนั่นแหละ มันห้ามมันไม่ได้ เพราะมันเป็นอาการหนึ่งของจิต ที่ท่านเรียกจิตตัวนี้มัน สังขารจิตจิตปรุงแต่ง มันเป็นอาการของจิตต้นกำเนิดหรือจิตพุทธะ นะสำนักแห่งเราเรียกว่าจิตพุทธะ จิตพุทธะจิตต้นกำเนิดที่พาเรามาเกิดมาตาย จะไปข้างหน้าหรือไปข้างหลัง จะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกจิตพุทธะดวงนี้เท่านั้น ที่จะพาเราไป ฉะนั้นเมื่อจิตนี้ยังไม่ตื่นก็ ไม่รู้จะไปทางไหนเดี๋ยวทีนี้เพราะมันไม่รู้จะไปที่ไหนจิตสังขารปรุงแต่งไปทางไหนมันไปทางนั้นนะ พอถึงวันนั้นจิตมันคิดอยากจะไปไหนพอตายปุ๊บมันก็ไปทางนู้นเลย บางทีก็มัน เผลอๆมันก็ลืมคิด บุญกุศลที่เราสร้างมามันก็ลืมคิด มันมัวแต่เก็บอย่างเดียว มันก็เลยหลงตายในช่วงที่เจ็บปวดแรงๆไม่มีสติ ถ้ามีบุญช่วยหน่อยก็ได้เป็นมนุษย์ถ้าบุญไม่ช่วยก็เป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ไม่ถึงกับลงนรก เพราะบุญมันค้ำอยู่ ดังนั้นเรามาปิด อบายภูมิสี่ ที่แนะนำพวกเรานี้อยากให้ปิดอบายภูมิทุกคนให้ได้ มันจะไม่ได้ห่วง ไม่มีอะไรมากแค่ดูจิตดูลมหายใจไปดูจิตมันคิด มันคิดขึ้นมาก็รู้มันก็ดับมันดับมันคิดมันคิดมันดับแล้วก็ดูเกิดเกิดดับดับอย่างนั้นแหละ เมื่อจิตเราเข้มแข็งดูพอว่าเรามีกำลัง ทีนี้ก็หายใจ ลึกๆหยุด กั้นใจดูสิมึงจะคิดไหม มันจะไม่คิดหรอก มันจะเห็นจิตรู้สึกอาการเย็นๆในช่องท้องเรา ก็จับไว้ ก็ทำมาไปอย่างนี้แหละจะมีเวลาก็เอาไปอย่างนี้40 50 ที100 ทีก็ว่ากันไป แต่เวลาไปทำงานซักผ้าหาอาหารปรุงอะไร ไปทำอะไร ตอนนี้เราใช้ระบบ วัวไปดูก่อนชำเลืองดูลูก ทำงานไปชำเลืองดูจิตไป ทำงานไปพอสมควรก็ชำเลืองดูก็นึกดูนั่นแหละ ซึ่ง ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกว่าให้สังห้อมซ่อมเบิงมันจะเป็นจังใด มันจะไปซ้ายหรือไปขวา ให้สังห้อมซ่อมเบิงมัน เข้าใจไหมนี่ ไปแปลนะ ครูบาอาจารย์ท่านก็พูดอย่างนี้แหละ แล้วก็ สังหอมซอมเบิ่งก็เราคือสังเกตดูนั่นแหละ ว่ามันเป็นยังไง ตื่นเช้าขึ้นมายังไม่ได้ไปไหนเนี่ย มันจะล้างหน้าแปรงฟันสังเกตดูว่าจิตมันอยู่ไหม เพราะช่วงนั้นถ้าเราสังเกตดูความคิดยังไม่มีหรอกไอ้จิตสังขารตรงนั้นมันยังไม่เกิด เราคิดตื่นขึ้นมามันว่างๆนี่ รีบสังเกตดูเลย โอ้เรียกลูกสึกเย็นๆโอ้ มันอยู่ด้วยว่ะแล้วก็ไปเลยไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟันแปรงฟันเสร็จก็ดูใหม่อีกทีเห็นไหมเห็นแล้วไปหุงข้าวไว้หุงข้าวเสร็จดูอีกทีเห็นไหม ก็ทำมันอยู่อย่างนี้แหละ ทำมันทุกวัน ทำทุกวันทำบ่อยๆทำทีๆวันหนึ่งจะได้ของดีขึ้นเกิดขึ้นมาเอง เพราะบางทีบารมีของเรากำลังใจของเราเนี่ยมันเต็มแล้ว แต่มัน ถูกขังอยู่ วิธีนี้เป็นการเปิดประตูห้องขัง ให้จิตของเรามันโผล่มาดูโลกสักทีว่ามันเป็นยังไง มันเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วเคยเห็นไหมว่ามันเป็นยังไงทำชั่วมากี่ทีทำดีมากี่ครั้ง บุญกุศลสะสมมาอย่างไรเกิดเป็นใครมาจากไหนถามมันดู ก่อนมาเกิดเราเป็นใคร เมื่อเกิดมาแล้วใครเป็นเรา ถามมาดูที มันมีเราไหม ถ้าดูดีๆไม่มีเราสักอย่าง มีแต่ความว่างคำสอนพระพุทธเจ้ามีแต่ความว่าง ดูดีๆปฏิบัติดีๆธรรมก็ไม่มีสักตัว ตัวเราก็ไม่มีธรรมะก็ไม่มี มีแต่ว่าง ว่างโล่งโปร่งเย็น ธรรมะสูงสุดบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าคือความว่าง คือวิหารธรรม ความว่างเป็นสมญานามของ นิพพาน อาการของนิพพานคือเย็นเย็นนั่นแหละ ดูเย็นเย็น ในกายของเรา แล้วนำไปปฏิบัติ ฉะนั้นขอฝากพวกเราทุกคนไว้ ณ ที่ตรงนี้ เมื่อเราคิดว่าเราเป็นนักปฏิบัติต้องทำ ทออำทำ นักปฏิบัติธรรมะต้องทำ ทำทุกวันทำ อย่าให้ลืมธรรมะ เมื่อไม่ลืมธรรมะก็จงปฏิบัติธรรม วันใดวันหนึ่ง ถ้ามีความข้องใจขัดข้อง ในอาการของมันที่มันเกิดขึ้นมาในจิตในใจ ก็ยกโทรศัพท์ขึ้น ติดต่อไปหาพ่อดู บางทีก็มีจุดแก้ไข เพราะมันไปถึงจุดหนึ่ง มันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน อย่างโยมนง ในที่ที่ไปก็โทรมาหา ก็แนะนำกันไป ดูกันไป วันนั้นก็เจอแล้วคุยกันนิดหนึ่ง เพราะเขาก็ตื่นแล้ว ต่อไปเขาก็ทำของเขาเองไปเรื่อยๆ ใครจะเป็นคนที่สองในสำนักนี้ ยกมือดูสิ สู้ พวกเราต้องสู้ เมื่อคิดอยากเป็นนักปฏิบัติธรรม ต้องทำ ทำแล้วทำอีก ก็ขอฝากพวกเราไว้ ให้ไปทำดู ทำการบ้านดู ถ้ารู้สึกว่ามันจะโล่งๆ โปร่งๆ ใสๆ แต่มันไปไม่เป็น ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา ปรึกษาดู มีทางแนะนำก็จะแนะนำไป มันไม่แน่ สายโทรศัพท์นี่ก็สำคัญเหมือนกันเนาะ หมวยก็บ่อยๆ แกก็ไปของแกเรื่อยๆ วันนั้นก็ให้ตัดสินใจเลย มันกล้าตายก็ลองดู ถ้าตายวันนี้กูจะไปอยู่กับพ่อกู บอกมาเลยว่างั้น พ่อกูคือพระพุทธเจ้า บอกมาเลย เอาเลย ดูซิว่ามันกล้าตายไหม มันฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาสักที อะไรดีๆก็จะเกิดขึ้น ก็แนะนำกันไป แกก็รับปากเหมือนกัน จะพยายามดู สมหมายก็มาทีหนึ่งก็เปลี่ยนไปทีหนึ่ง ก็แนะนำกันไป พวกปฏิบัติถึงจุดหนึ่งแล้วมันพูดสองสามคำเนี่ย จิตมันรับรู้ทันทีว่าต่อไปจะต้องทำอย่างนั้น ไม่ได้พูดยาวหรอก ถ้าพวกที่เห็นจิตแล้วอะ พอจิตมันสัมผัสกับคำพูดปั๊บ มันรู้เลยว่ามันจะไปทางไหน ก็รู้เรื่อง พูด ถ้าตื่นแล้วมันง่าย เพราะไอ้ที่มันติดๆ มันคิดไม่ออก มันอะไรวะ อะไรวะ แต่พอพูดกับคำเดียวปุ๊บ มันสว่างโล่งเลย ก็เลยมีอะไรถามอีก นี่คือพวกที่ก้าวเดินไปถึงกลางทางแล้ว ถึงต่อไปก็ก้าวต่อไป นี่ก็ พรุ่งนี้ก็จะต้องจากกันชั่วคราว จากเพื่อเจอ กลับมาให้เห็นทุกคน ห้ามใครลักไปก่อนกันนะ ซึ่งก็ต่อไปนี้ก็ จะพาไป ดูสวรรค์